ดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้สิพามากินตำบักยมเด้อจ้านี่ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปจ้า จ้าเอามะยมลงเลยนะคะมะยมของเรา เสียงตก น้ำตาลจ้ามากหวานแน่จ้าปลาร้าของเราขาดไม่ได้จ้า นะจ้า จ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามามามาตำแล้วจ้าตำแล้วจ้าบักยม บักยมหรือว่ามะยมนะคะตำมะยมจ้ามาเด้อจ้ามามา แซ่บๆน้ำตาลเต็มถาดเลยจ้า พี่น้องจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามามาทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าแซ่บแซ่บ ส้มเป็นไรจ้ะ เม็ดคล้ายเม็ดจ้ะ เพราะว่าเขาตำเม็ดเพิ่นบ่แหลกเนาะ ตำเม็ดเพิ่นบ่แหลก เม็ดหลายๆจ้ะมา พ่อแม่พี่น้องจ้ามาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า อยู่เมืองนอกเมืองนาได้กินหยังก็แซ่บเนาะจ้ะเนาะ มันกินแบบนี้ทั้งแซ่บ ตำมะยมจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า สุดยอด กินบ่เบิดถาดนี่เด้อจ้า มันหลายโพด ส่วงวะบ่ แซ่บจ้ะ ส่วงวะ ส่วงวะ กินบ่เบิดดอกจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า หลาย มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมากินตำบักยมเนาะจ้าเนาะ ไว้มื้อหน้า ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องมากินอะไร มารอติดตามดูนะจ๊ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ฝรั่งฝั่งโขง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์พี่น้องจ้า อย่าลืมเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝรั่งฝั่งโขงทำคลิปดีๆ ออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ